สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องรักไม่เอาถ่าน EP 9 ตอนจบ เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลยเริ่มเรื่องกันที่หลังจากที่โอ้เดินเอากระปุกคุกกี้ไปทิ้ง พีทก็รับดอกไม้จากคอปเปอร์และน้ำตาก็ไหลออกมา พีทระบายเรื่องราวทั้งหมดให้คอปเปอร์ฟังว่าเธอไม่รู้สึกกับคอปเปอร์เหมือนเดิมแล้ว คอปเปอร์ก็น้ำตาคลอเบ้าถามพีทว่าโอ้มันดีกว่าเขาตรงไหน พีทก็ตอบคอปเปอร์ไปว่าโอ้ไม่มีอะไรสู้คอปเปอร์ได้สักอย่างเลย แต่โอ้ทำให้เธอมีความสุข และทั้งสองคนก็จากกันด้วยดี พูดจบพีทก็เดินออกจากห้องไป ตัดมาที่ซันกำลังเดินอยู่กับพี่เคนพร้อมกับตุ๊กตาที่พี่เคนให้ซันไว้ในมือ อยู่ๆอินก็รีบวิ่งเข้ามาหาซันพอได้คุยกับไอ้น้ำแล้ว เธอบอกกับอินว่าให้เก็บความรักไว้ให้คนที่ทำให้อินรู้สึกว่าต้องมีเขาอยู่ในชีวิต หรือว่าใส่ใจทุกเรื่องของอินดีกว่า แถมยังบอกอีกว่าให้เป็นเพื่อนกันดีแล้ว ได้ยินแบบนั้นอินก็นึกถึงซันขึ้นมาแล้วก็รีบวิ่งมาหาซันเลย พี่เคนก็เลยขอตัวออกไปก่อน อินเห็นตุ๊กตาในมือซันก็เหมือนจะหึงหึงซันขึ้นมาทำเอาอินถึงกับหน้าเศร้าพูดอะไรไม่ถูกเลย ซันก็เลยขอตัวไปก่อน อินก็ได้แต่ยืนน้ำท่วมปากไม่กล้าพูดอะไรอยู่แบบนั้น เช้าวันต่อมาพีทก็เดินมาหาโอที่ห้อง แต่เหมือนโอจะอารมณ์ไม่ดีกับพีทอีกแล้ว พีทถามโอว่าคุกกี้เมื่อวานได้รับแล้วใช่ไหม โอก็พูดไปแบบนิ่งๆว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นของพีทก็เลยทิ้งไปแล้ว พูดจบโอก็เดินออกจากห้องไปทำเอาพีทถึงกับยืนงงเลยทีเดียว ตอนเลิกเรียนโอก็มายืนซ้อมเบ้าอยู่คนเดียว ระหว่างนั้นเองพีทก็มาแอบมอง แล้วก็โทรหาโอแต่โอก็ตัดสายพีททิ้งไป วันต่อมาตอนพักกลางวันโอก็นั่งเขี่ยข้าวอยู่แบบนั้น ส่วนซันก็นั่งเมออย่างกับที่บำบัดคนเศร้า ระหว่างนั้นเองพีทก็เดินเข้ามาหาโอแต่ยังไม่ทันพูดอะไร โอมันก็บอกว่าอิ่มแล้ว แล้วก็เดินหนีขึ้นห้องไปทันทีทำเอาพีทและซันงงเป็นไก่ตาแตกเลย พีทก็เลยถามซันว่าโอเป็นบ้าบออะไร ซันก็เลยบอกว่าสงสัยโอจะซ้อมเบ้าหนักไปหน่อย กับเขาเองโอก็ไม่คุยด้วยเหมือนกัน แล้วซันก็ถามพีทกลับว่าเรื่องคอปเปอร์เป็นยังไง พีทก็เลยบอกซันไปว่าเธอเลิกกับคอปเปอร์ไปแล้ว ซันได้ยินแบบนั้นก็รีบถามทันทีว่างี้เพื่อนเขาก็มีสิทธิ์แล้วสิ พีทก็ตอบซันไปว่าใช่ ถ้าโอไม่งี่เง่าซะก่อน ตัดมาที่คอปเปอร์เป็นเด็กโซเชียลไลฟ์สดชี้แจงเรื่องที่เขาเลิกกับพีทแล้ว แถมยังพูดจาแบบพระเอกว่าเขาผิดเอง อย่าไปโทษพีทอย่างนั้นอย่างนี้ หล่อจริงๆพ่อคุณ ทางฝั่งติ่งของคอปเปอร์ที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็โกรธพีทเป็นฟืนเป็นไฟแทนคอปเปอร์ทันที ทำอย่างกับเป็นพ่อเป็นแม่คอปเปอร์เชียว และทุกคนก็วางแผนที่จะไปกระทืบพีทกัน ไอ้น้ำที่เข้าห้องน้ำอยู่ขณะนั้นก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด พอออกมาจากห้องน้ำก็รีบส่งข้อความไปบอกโอทันที มาทางฝั่งของโอที่กำลังจะคัดตัวนักกีฬาเบ้าอยู่ ตอนนี้เขาได้รับข้อความและเหมือนว่าตอนนี้โอจะเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ดูลุกลี้ลุกลนไม่มีสมาธิกับการคัดตัวเลย แถมโดดผิดโดดถูกไปหมด อยู่ๆโอก็ตัดสินใจหันไปขอโทษทุกคนแล้วก็วิ่งออกจากสนามไปช่วยพีททันที ตัดมาที่พีทกำลังเดินเล่นโทรศัพท์อยู่ อยู่ๆแก๊งติ่งคอปเปอร์ก็เดินเข้ามาหาพีทและถามทันทีว่าเลิกกับคอปเปอร์แล้วเหรอ แถมยังด่าพีทเสมือนไปฆ่าใครตายอีกด้วย พีทก็งงมากว่าพวกนี้จะมาทำอะไรเธอและเธอไปทำอะไรให้พวกนี้ แต่เหมือนว่าแก๊งติ่งของคอปเปอร์จะเริ่มด่าพีทแรงขึ้น แล้วก็ผลักพีทจนล้มลงไปทันที ไอ้น้ำที่ตามติดเหตุการณ์มาตลอดก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยพีททันที แต่ก็โดนผลักล้มลงไปอีกคนเกือบจะเท่อยู่แล้ว ไม่รอช้าทั้ง4คนก็ลงมือจัดการกับพีททันที แต่ทันใดนั้นเองโอก็มาถึงพอดีและสั่งให้ทั้ง4คนหยุด โอเกรี้ยวกราดมากด่าผู้หญิงแทบจะมุดแผ่นดินเลย เขาบอกว่าต่อให้เป็นผู้หญิงเขาก็ไม่สนใจ เขาหยิบกระเป๋ามาคืนพีทแล้วก็บอกพีทว่าไม่ต้องไปสนใจพวกมัน แถมโอยังเฉลยอีกว่ามนุษย์ท่อก็คือเขาเองทำเอาพีทถึงกับ stun ไปเลย แล้วโอก็หันกลับไปไล่ทั้ง4คนแบบแมนๆพร้อมกับบอกว่าห้ามมายุ่งกับพีทอีก พอทั้ง4คนวิ่งหนีไปโอก็รีบเข้าไปถามพีทว่าเป็นอะไรไหมแต่อยู่ๆพีทก็ร้องไห้แล้วก็เดินหนีโอไป โอก็งงว่าพีทเป็นอะไรแล้วก็รีบวิ่งตามไปจับแขนพีทไว้ พีทโมโหโอมากที่มาหลอกคุยกับเธอ แถมยังไม่ยอมบอกเธออีกว่าโอคือมนุษย์ท่อโอก็รีบขอโทษพีทแล้วก็บอกว่าเขาแค่อยากคุยกับพีทอยากเป็นเพื่อนกับพีทเขาเลยไม่ได้บอก แต่ไม่ว่าโอจะพูดเท่าไหร่พีทก็บอกว่าเธอไม่สามารถเชื่ออะไรโอได้อีกแล้ว และต่อไปก็ไม่ต้องมายุ่งกับเธออีก พูดจบพีทก็รีบเดินออกไปทันที วันต่อมาที่โรงเรียนเป็นวันสอบวันสุดท้ายของเทอม ทุกคนก็ตั้งใจทำข้อสอบกันมาก พอสอบเสร็จอินกับซันก็เดินออกมาจากห้อง แล้วก็มายืนมองหน้ากันอยู่แบบนั้น สักพักความเงียบก็หายไปเพราะไอ้น้ำออกมาพูดไม่หยุดเลย ว่าปิดเทอมเธอจะกินจะนอนจะเล่นเกมให้หนำใจ แถมยังชวนทุกคนไปกินชาบูด้วยกันอีกต่างหาก โอที่ตามออกมาก็ตอบรับที่จะไปด้วยทันที และทั้ง4คนก็เดินไปที่หน้าโรงเรียนกัน แต่ระหว่างนั้นเองทั้ง4คนก็ถึงกับหยุดชะงักเลยเพราะแก๊งคอปเปอร์มันเดินมาประจันหน้าแล้วก็หยุดมองอยู่แบบนั้น แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นเพราะคอปเปอร์มันดันชวนเพื่อนเดินต่อไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะงั้น เล่นเอาทั้ง4คนถึงกับงงเป็นชาวประมงหาปลาไม่เจอกันเลยทีเดียว และทั้ง4คนก็เดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆก็มาเจอกับพีทพอดี โรงเรียนแคบเหลือเกิน พีทก็ทักทายคุยกับทุกคนมีแต่โอคนเดียวเท่านั้นที่พีทไม่พูดไม่ทักทายด้วยเลย หลังจากคุยกันเสร็จพีทก็ขอตัวไปก่อน โอก็เหมือนจะอาการแย่อีกแล้วเดินไปอย่างกับคนไร้วิญญาณ ไอ้น้ำก็เลยอาสาวิ่งตามโอไปแล้วก็บอกให้อินกับซันยืนรออยู่ตรงนี้ก่อน พออินกับซันอยู่กัน2คนอินก็ชวนซันคุยเรื่องซีดีที่ยืมไว้ ซันก็บอกว่าเดี๋ยวเขาค่อยไปเอา อินก็ยิ้มดีใจใหญ่บอกว่าให้ไปเอาที่บ้านเขานะ ซันก็ทำหน้าหงอยๆบอกว่าให้รอเปิดเทอมและอินค่อยเอามาให้เขาที่โรงเรียนดีกว่าทำเอาอินถึงก็หน้าเศร้าไปเลย ตัดมาที่โอ้กลับมาถึงบ้านแม่โอ้ก็บ่นไปเรื่อยๆ ทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องที่ไปอยู่กับแก๊งสามเกียนมา โอ้มันก็เดินฟังแม่บ่นไปเปิดตู้เย็น เปิดมาก็ต้องตกใจมากเพราะว่ามีน้ำอัดลมแช่อยู่ เป็นประวัติศาสตร์จริงๆ โอ้มันก็ยิ้มใหญ่ส่งสายตาหวานๆไปให้แม่แล้วก็หยิบน้ำขึ้นมากิน วันต่อมาอินกับไอ้น้ำก็มาเรียนพิเศษด้วยกันไร้เงาของซันเลย อินก็นั่งเรียนไปเหม่อลอยไปจนไอ้น้ำเห็นถึงความผิดปกติ พอเรียนเสร็จไอ้น้ำก็ถามอินว่าจะไปไหนต่อไหม อินก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมบอกว่าไอ้น้ำไปไหนก็ไปด้วยตามติดเป็นลูกเลยไอ้น้ำก็เลยบอกว่าให้ชวนซันไปด้วยอินก็ทำหน้าเศร้าอีกแล้วบอกว่าชวนไปซันก็ไม่มาหรอกขนาดมาเรียนยังไม่มาเลยสงสัยไม่อยากจะเจอหน้าเขาน่าสงสารจริงๆไอ้น้ำก็เลยแซวอินว่าคิดถึงซันเหรอแล้วก็ถามอินต่อเลยว่าอินกับซันเป็นยังไงกันแน่อินก็ว่าเขาไม่รู้ซันเป็นเพื่อนที่ดีของเขามากๆและเขาก็สนิทกับซันที่สุดแต่พอวันหนึ่งซันก็มาคิดกับเขาอีกแบบนึงเขาเลยไม่รู้จะทำยังไงไอ้น้ำก็เลยถามอินซ้ำอีกรอบว่าเขาถามว่าอินรู้สึกยังไงกับซันกันแน่อินก็เงียบไปสักพักแล้วก็ตอบว่าเขาชอบเวลาที่มีซันอยู่ด้วยเขาไม่อยากเสียซันไปอยากมีซันอยู่ในชีวิตแต่ว่าเขาไม่ใช่เกย์นะไอ้น้ำก็เลยปลอบอินว่าคนเราไม่ได้เป็นเกย์หรือเลสเบี้ยนแต่เราแค่ตกหลุมรักใครสักคนบอกให้อินทำตามความรู้สึกตัวเองทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเลยอินก็เหมือนจะนั่งคิดอะไรจากที่ไอ้น้ำพูดได้และทั้งคู่ก็พากันไปเดินเล่นที่ตลาดอยู่ๆไอ้น้ำก็ขอตัวออกไปซื้อน้ำแล้วก็บอกให้อินรออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนนะสั่งเป็นแม่พาลูกมาเที่ยวเลยอินก็ยืนรออยู่ดีๆทันใดนั้นเองเงยหน้ามาก็เจอกับซันแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความบังเอิญเพราะว่าซันบอกอินว่าไอ้น้ำนัดเขามาอินกับซันก็มานั่งคุยกันอินถามด้วยความน้อยใจว่าไม่มาเรียนพิเศษเพราะว่าไม่อยากเจอหน้าเขาหรอซันก็เลยบอกว่าช่างมาล้างแอร์ที่บ้านนะก็เลยให้อยู่เฝ้าอย่าคิดมากอินก็ตัดพ้อว่าคิดว่าแฟนไม่ให้มาเจอซันก็งงว่าใครคือแฟนอินก็บอกว่าพี่เคนประธานสีไงซันก็รีบปฏิเสธว่าเขาไม่ได้คบกันอินก็ประชดอีกว่าเห็นให้ของขวัญกันเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่แบบนั้นซันก็ไม่ยอมแพ้ถามอินกลับแล้วว่าอินกับไอ้น้ำเป็นยังไงบ้างล่ะอินก็บอกว่าเขากับไอ้น้ำไม่มีอะไรเลยพอเขาบอกว่าชอบไอ้น้ำไอ้น้ำก็บอกว่าให้เป็นเพื่อนกันดีแล้วอินก็บอกซันต่อว่าแม่เขาถามหาซันด้วยนะว่าทำไมไม่ไปที่บ้านเลยซันก็เลยบอกอินว่าอินก็รู้ว่าเขาคิดกับอินแบบไหนถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขาเถอะอินก็นิ่งไปสักพักแล้วก็บอกซันว่าเขายังอยากมีซันอยู่เหมือนเดิมนะซันก็บอกว่าเขาเจ็บนะจะให้เขาอยู่แบบไหนอินก็เลิกลักตอบไม่ถูกบอกว่าไม่ต้องมีแบบไหนหรอกแค่เขาอยากให้ซันอยู่ด้วยซันก็บอกว่าไม่ได้เถียงกันไปเถียงกันมาจนปวดหัวแทนอินถึงกับว่าซันว่าอย่าเยอะแค่นี้เขาก็สับสนตัวเองแล้วแค่รู้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็พอแล้วซันก็ยังถามหาสถานะอยู่อินก็บอกว่าให้ถึงเวลานั้นแล้วค่อยคิดซันก็นั่งเขินจนตัวบิดเป็นผ้าเลยทีเดียวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แถมอินก็ยังเอามือมาจับที่ขาซันอีกทำเอาซันแทบจะละลายอยู่ตรงนั้นเลยและทั้งคู่ก็ตกลงจะคบกันนั่งส่งสายตาหวานๆให้กันซันก็แซวอินบอกว่าจะคบกันก็ต้องมีจีบกันหน่อยไหมอินก็หัวเราะใหญ่ว่าเขาไม่เคยจีบแบบนี้ขนาดผู้หญิงเขายังจีบไม่ติดเลยอินก็เลยจีบซันด้วยการชวนไปซื้อต้นไม้ไปกินราเมงจะใส่ชุดคู่จะใส่คู่กันยันกางเกงในเลยเหนื่อยกับสองคนนี้จริงๆตัดมาที่อินซันไอ้น้ำโอ้มานั่งกินขนมกันไอ้น้ำก็กินเหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันส่วนซันกับอินก็หวานกว่าขนมบนจานอีกมีป้อนขนมกันจนโอ้แซวใหญ่แซวจนทั้งคู่เขินทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว แล้วโอก็บอกเพื่อนๆว่าเขาติดตัวแทนสมาคมเบ้าแล้ว ให้เพื่อนๆไปดูเขาด้วย ไอ้น้ำก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะชวนพีทไปดูด้วย โอที่ยิ้มยิ้มอยู่ถึงกับหยุดชะงักไปเลยเพราะเขาคิดว่าพีทคงไม่อยากมาดูแน่ๆ เพื่อนๆก็เลยปลอบโดยการป้อนขนมให้โอกันใหญ่ ตัดมาที่บ้านพีทไอ้น้ำก็มาอยู่ที่บ้านพีทด้วย ไอ้น้ำก็เข้าเรื่องเลยถามพีทว่าโกรธโอจริงๆหรอ พีทก็บอกว่าเขาไม่ได้โกรธอะไรแล้ว แต่ไม่รู้จะคุยอะไร เขาเริ่มกลัวการคุยกับคนในเน็ต ไอ้น้ำก็เชียร์โอใหญ่ว่าถึงโอจะเป็นแบบนี้แต่โอก็ชอบพีทจริงๆนะ และพีทก็ขอรูปโอที่อยู่ในอัลบั้มของไอ้น้ำเอาออกมานั่งดูแล้วก็ยิ้มอยู่แบบนั้น รักเขาแต่ปากแข็งจริงๆ วันต่อมาโอก็มาโผล่อยู่ที่อู่ของสามเกียน โอก็มานั่งระบายให้พี่ป้องฟัง พี่ป้องก็บอกว่าพีทไม่ได้โกรธโอจริงๆหรอก น่าจะแค่เล่นตัว โอมันก็เห็นด้วยแล้วก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงต่อ พี่ป้องก็เลยบอกให้โอคิดเอง โอมันก็เลยบอกว่าถ้ามันคิดเองได้มันจะมาหาพี่ป้องทำไมน่าสงสารจริงๆ และโอก็โม้ให้พี่ป้องฟังด้วยว่าเขาคัดตัวสมาคมเบ้าผ่านแล้วนะ ถ้าเอาจริงเขาเป็นนักกีฬาได้เลย พร้อมกับเปิดคลิปที่เขาเล่นเบ้าให้พี่ป้องดู พี่ป้องก็หันไปชมโอว่าเก่ง บักโอมันก็บอกว่าเขายังเก่งเท่าพี่ป้องไม่ได้หรอก พี่ป้องก็เลยว่าโอว่าจะเอามาเปรียบกับเขาทำไม ถ้าให้เขาทำแบบโอเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน คนเราเก่งไม่เหมือนกัน โอก็ยังตัดพ้อตัวเองอีก ว่ายังไงเขาก็เป็นคนกระจอกอยู่ดี พี่ปองก็เลยปลอบโอไปว่าบอกให้มั่นใจในตัวเองหน่อยเห็นค่าในตัวเองบ้าง โอก็บอกว่าถึงเขาจะเห็นแต่พีทก็ไม่เห็นเหนื่อยกับมันอีกแล้ว พี่ปองก็เลยขี้เกียจจะเถียงด้วยบอกให้โอเอาเวลาไปง้อพีทเถอะ โอก็ว่าโทรไปพีทก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบหนีไม่ยอมคุยด้วยจะให้เขาทำยังไง พี่ปองก็เลยถามโอไปว่าไปทำอะไรไว้ล่ะ ขอโทษพีทหรือยัง อยากให้พีทเห็นว่าเจ๋งแล้วพยายามมากพอหรือยัง พูดแค่นั้นโอก็หันไปนั่งดูคลิปตัวเองแล้วก็เหมือนจะคิดอะไรได้ รีบหันไปถามพี่ปองว่าเขาก็มีดีใช่ไหม แล้วก็วิ่งออกไปเลย พอออกมาข้างนอกก็มาโทรหาพวกซันบอกว่ามีเรื่องจะให้ช่วยหน่อย ตัดมาที่พวกซันช่วยกันยกแทมมารีนที่หนักมากมาง้อสาวแต่ลำบากเพื่อนจริงๆ ไอ้น้ำบอกโอว่าทำให้ดีๆนะ เขาคุยกับพีทมาให้แล้ว และทั้ง3คนก็พากันออกไปจากตรงนั้น โอมันก็เริ่มปฏิบัติการกระโดดบนแทมมารีนแล้วก็ตะโกนขอโทษพีททันที เรียกพีทแล้วก็บอกว่าขอโทษที่โกหกว่าเป็นมนุษย์ท่อ ขอโทษที่เคยจับนมที่ดมเสื้อพีทแล้วก็เอาเสื้อชั้นในพีทมาเล่น พีทได้ยินก็เดินออกมาดูทำหน้าบึ้งแล้วก็เดินออกไปจากหน้าต่าง โอมันก็ยังกระโดดตะโกนไม่หยุด เพื่อนๆก็ยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนั้น พีทก็มานั่งอมยิ้มคนเดียว สักพักโอเริ่มเหนื่อยก็หยุดอยู่เฉยๆ พอเสียงโอเงียบไปพีทก็ทำหน้าสงสัยเลยเดินไปดูที่หน้าต่างใหม่ แต่โอก็หายไปจากตรงนั้นแล้วเหลืออยู่แค่แทมมารีนอันเดียวพีทก็เลยเดินออกมาดูหน้าบ้าน พอปิดประตูก็เจอเหรียญทองของโอ้แขวนไว้ พีทก็มองหาโอ้ใหญ่เดินตามมาเรื่อยๆจนมาถึงอู่ของสามเกียน สามเกียนก็ออกมาต้อนรับหยอดมุกจีบแบบเซียวๆทันที พี่ปองก็ถามพีทว่ามาหาใคร พีทก็บอกว่ามาหาโอ้ พี่ปองก็บอกว่าไม่รู้จัก แล้วก็ถามพีทว่าเป็นอะไรกับโอ้ พีทก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อน แต่ถ้าไม่รู้จักโอ้ก็ไม่เป็นไร พีทกำลังจะเดินออกไปสามเกียนก็เรียกไว้ พี่แจ็คกับพี่จืดก็เข้าไปแซวพีททันทีว่ามีแฟนหรือยัง จับเนื้อจับตัวพีทจนพีทกลัว แล้วพระเอกอย่างโอก็เดินเข้ามาบอกว่าอย่ายุ่งคนนี้ผมขอ หล่อจริงๆ พี่แจ็คกับพี่จืดก็แซวกันใหญ่ โอก็ขอยืมมอไซค์พี่ป้องไปด้วย พี่ป้องก็ยอมให้แต่โดยดี เอ็นดูโอแต่เก๊กจริงๆ โอก็พาพีทซ้อนท้ายออกไป สามเกียนก็ยืนชื่นชมน้องตัวเองใหญ่ ทางด้านพีทกับโอก็พากันซ้อนมอไซค์ออกไปชี้นกชี้ไม้กันไป ทั้งคู่ดูมีความสุขกันมากๆ พีทก็กอดเอวโอซะแน่นเลย โอพาพีทมาที่ที่หนึ่งพอโอถอดหมวกก็เซ็ตผมยังรอ พีทก็บอกให้โอหยุดแล้วก็เอาผมโอลงบอกว่าเป็นเห็ดน่ารักกว่าเยอะ พูดไปก็เขินไป โอก็ถามพีทว่ามาตามหาเขาเหรอ พีทก็แก้ตัวไม่ได้มาตามหา แต่มาบอกว่าแม่ให้ไปเก็บแทมมารีนที่หน้าบ้าน โอก็แซวจนพีทเขินเดินตัวบิดหนีไปเลย ทั้งคู่ก็มานั่งคุยกันกะจะดูพระอาทิตย์ตกซะหน่อย แต่ฟ้าดันมืดซะงั้นน่าสงสารจริงๆ พีทก็ถามโอเรื่องมนุษย์ท่อ โอก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะโกหก แต่เขาแค่อยากคุยกับพีท ถ้าเข้าไปคุยดีๆ พีทก็จะไม่คุยด้วย เพราะว่าพีท perfect ไม่น่าจะมองคนแบบเขาหรอก พีทก็บอกว่าเขาไม่ได้มองโอจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มองใครด้วย เพราะเขาสนใจแต่ตัวเอง เขาไม่ได้ perfect แบบที่โอคิด โอก็เลยบอกว่าดีกว่าอยู่แบบคนห่วยๆอย่างเขา พีทก็ปลอบโอว่าโอไม่ได้ห่วยเลย ดีกว่าหลายคนด้วยซ้ำ คนห่วยที่ไหนได้เหรียญทองกัน แล้วพีทก็เอาเหรียญทองคล้องคอให้โอ โอก็ขอบคุณพีทที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง พีทก็ขอบคุณโอกลับบ้างที่ให้ความสำคัญกับเขา และเขาก็อยากเป็นคนห่วยๆดูบ้างจะได้เหมาะกับโอ และทั้งคู่ก็นั่งเขินกันไปมา อยู่ๆโอก็หยิบสร้อยรูปเห็ดที่เขาเคยซื้อให้พีทตอนวันวาเลนไทน์ออกมา แล้วก็เอามาใส่ให้พีทบอกให้พีทใส่ไว้คนอื่นจะได้รู้ว่าพีทเป็นเจ้าหญิงของมาริโอ และโอก็ทำท่าจะเข้าไปหอมแก้มพีทแต่ก็ไม่กล้า พยายามจะเข้าไปหอมใหม่ พีทก็ถามโอว่าจะทำอะไร โอมันก็หัวเราะกลบเกลื่อนแล้วก็ถามพีทว่าวันที่เขาแก้ผ้าเห็นอะไรบ้าง เหนื่อยกับมันจริง ๆ และอยู่ๆก็เข้าไปหอมแก้มพีทเลย พีทถึงกับร้องว่าไอเห็ดจะฟ้องแม่ ตีโอใหญ่ โอก็บอกว่าไม่ให้ฟ้องแม่ นี่รักของมัธยมหรืออนุบาลกันแน่เนี่ย น่ารักจริงๆ จบลงไปแล้วสำหรับรักไม่เอาถ่านตอนจบเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย